แอม เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง ข่อยกรอกน้ำกิน เด้
แล้วไปซั่นน่ะ แล้วเป็นหยังคือบ่กรอกให้มันเต็มขวด
กรอกเต็มมันหนักตั๊ว ชุ่มคอ
เออ ก็แล้วแต่เจ้า
จิบน้ำเบาๆ หม้อน้ำผู้ใดนี่
ของข่อยนี่ละ ส่งกาแฟ
ว้าย คันข่อยส่งให้ขึ้นสวรรค์เลยเด้เจ้า
แม่นติ
เฮ้ย แม่นแล้ว ขึ้นสวรรค์เลยเหรอเจ้า
เออ ก็ซั่นเจ้าก็ไปต้มให้ข่อยแน่ซั่น
นะ เดี๋ยวข่อยไปต้มให้ เฮ้ย น้ำมันหน่อยตัวนี้
เอา เติมหน่อยติ
แม่น เดี๋ยวข่อยเติมน้ำให้
เอา เติม จั่งซั่นเจ้าก็เติม แล้วเจ้าก็ไปต้มให้ข่อยแน่เด้อ ข่อยอยากกินแล้ว
รับรอง กาแฟข่อยกลมกล่อม มึงต้องเจอกาแฟฟินคอฟฟี่ผสมบัก 40 ของกู <laughs> จวด มาแล้ว มาแล้ว กาแฟฟินคอฟฟี่นัวนัวกลมกล่อมมาแล้ว
เอา ทาโดนแล้วนี่ ใส่มาเบิ่งดู
เป็นไง
หอม
เป็นไง
กลมกล่อม ฟิน ข่อยบ่เคยพ้อกาแฟที่มันรสชาติแบบนี้มาก่อนเลย แซ่บ
เดี๋ยวไปหาให้ เป็นไงกาแฟเป็นไง
รสชาติ แซ่บ มันเป็นจังซี่นะ กินเบิดปีหั้นเด้อ โอ้ย ขอเพลงที่มันตืดๆ กว่านี้ได้บ่
เอาแบบตืดๆ เลยปะ
แม่น
จัดไป
เที่ยวไปน้ำกำลัง